เราทุกคนเนี่ยที่จริงรวมไปถึงสัตว์ ทั้งหลายด้วยเนี่ย ล้วนแต่ รักสุขเกลียดทุกข์ อันนี้มันเป็นสัญชาตญาณเลยก็ว่าได้ และความรักสุขเกลียดทุกข์นี่มันก็ เป็นเหตุผลสำคัญนะที่ทำให้ มนุษย์เรา อยู่รอดมาจนทุกวันนี้ แล้วก็เป็นแรง เคลื่อน ชีวิต และการกระทำของเรา ที่ทำให้เรา มาอยู่จนถึงจุดนี้ได้ ที่จริงถ้าคนเราเนี่ย ไม่รักสุขเกลียดทุกข์นี่ ชีวิตเราคงจะเปลี่ยนไปเยอะนะ แต่พอเรารักสุขเกลียดทุกข์เนี่ย เราจึงทำหลายๆอย่างอย่างที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ อย่างเช่น เรา เกลียดเรากลัวความยากลำบาก ความยากจน เราก็เลยขยันขันแข็ง ตั้งแต่เล็กนะก็เรียนหนังสือ ถึงจะลำบากยังไงก็ขยันเรียน พ่อแม่ไม่มีเงินไม่มีทองอ่ะก็ต้องไปขวนขวายกู้ยืมมา บางทีเราก็ต้อง ไปทำงานหาเงินเพื่อมาส่งเสีย ให้ตัวเองได้เรียนหนังสือ เรียนจบแล้วก็ขยันขันแข็งในการทำงาน จะเหนื่อยยังไงก็ ก็ทำ รวมทั้งเก็บหอมรอมริบ ใช้จ่ายอย่างประหยัด ทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่าเรา เกลียดเรากลัวความยากจน เราเกลียด เรากลัว ความเจ็บความป่วยโรคภัยไข้เจ็บ เราก็เลยขยันออกกำลังกาย บางคนก็ตื่นเช้าขึ้นมา เพื่อ เคี่ยวเข็นตัวเองให้ออกกำลังกายวิ่งแต่เช้า เหนื่อยเหมือนกัน แต่ว่า ก็ทำเพราะว่า ไม่อยากให้ ตัวเองเจอความเจ็บความป่วย อาหารที่ กินหลายอย่างก็ไม่ชอบนะ มันไม่อร่อยเช่นผักบางทีมันจืด ไม่หวานนะ มันก็น้อยแต่เราก็ กินเป็นกิจวัตร นะเพื่อป้องกันความเจ็บป่วย ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบ และที่เรา ทำความดีรักษาศีล ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเรา กลัว ความทุกข์ยากกลัวความเดือดเนื้อร้อนใจ ที่จะตามมา กลัว ติดคุกติดตาราง เพราะหากเพราะถ้าหากว่าไป คอร์รัปชันไปลักขโมย หรือว่า ไปฆ่าใครเนี่ย จะ ชีวิตจะตกระกำลำบาก ซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งที่เราไม่ชอบ อันนี้รวมถึง การที่เรามา วัดมาปฏิบัติธรรม ทิ้งบ้านนะทิ้งครอบครัว ก็เพราะเรา ไม่ชอบนะ ความทุกข์ใจ เราไม่อยากจะเจอกับความรุ่มร้อน ความคับแค้นใจ นะในภายภาคหน้า หรือว่าเจอความ ว้าวุ่นฟุ้งซ่าน เราก็เลยนะพาตัวมาที่นี่ เพราะความเกลียดทุกข์เนี่ยรวมทั้งกลัวทุกข์ด้วยก็ทำให้เรา ได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างที่สมควรทำ อย่างแล้วก็ตามเนี่ย ไอ้ความรักสุขเกลียดทุกข์นี่มันก็ สร้างปัญหากับเราไม่ใช่น้อยนะ เป็นเพราะ รักสุขภาพ อยากให้ร่างกายแข็งแรง พอร่างกายเจ็บป่วยนะ โอ้มันทุกข์มากเลย มันทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ เพราะว่า สิ่งที่เรารัก มันสูญสลายหายไป หลายคนรักรถรักบ้าน รักมากเลยรถนี่ดูแล ล้าง ด้วยตัวเองทั้งวันทุกวัน แต่พอรถมีรอยขีดข่วนนี่โอ้ยคับแค้นโกรธโมโห นะถึงขั้นไป ทะเลาะเบาะแว้งหรือไปราวีนะ คนที่เราคิดว่าเป็นสาเหตุให้ทำรถทำให้รถมันมีรอยขีดข่วน ก็เป็นทุกข์นะ บ้านที่เรารักเนี่ยวันดีคืนดีถูกยึด โอ้มัน กินไม่ได้นอนไม่หลับเลย มีข้าราชการคนหนึ่งเนี่ย ก็ทำธุรกิจ บอกว่าธุรกิจเนี่ย มันเสียหาย ผิดพลาดล้มละลายกลายเป็นคนล้มละลาย ก็ไม่ถึงกับล้มละลายนะเพียงแต่ว่าบ้านก็ดีรถก็ดีถูกยึด ทั้งรถทั้งบ้านนี่มันคือหน้าตาของเขา พอถูกยึดเข้าเนี่ยเสียอกเสียใจมาก ไม่รู้จะอยู่ยังไงถ้าไม่มีรถถ้าไม่มีบ้าน แล้วรู้สึกว่า ตัวเองเนี่ยสูญเสียสถานภาพที่ตัวเองเคยรักเป็นข้าราชการระดับสูง มันทำใจไม่ได้นะ กลุ้มอกกลุ้มใจถึงกับฆ่าตัวตายเลย อันนี้จะว่าไปก็เพราะว่าความรักสุขเกลียดทุกข์ด้วยเหมือนกันนะ รักสุข รวมทั้งสิ่งที่ทำความสุขให้กับเรา ไอ้สิ่งเหล่านี้ก็สมควรรักนะถ้ามัน มันยั่งยืน มันไม่แปรเปลี่ยน แต่ความจริงก็คือว่าสิ่งที่เรารักเนี่ย ไม่ว่ามันจะดีแค่ไหนมันจะให้ความสุขกับเราเพียงไรเนี่ย มันก็ไม่เที่ยง บางคนรักชื่อเสียงคำสรรเสริญ ดารา ได้รับความนิยม แต่วันดีคืนดีเนี่ย คำความนิยมก็ลดลงเพราะมี ดาราคนอื่นมาแทนที่ เรตติ้งตก กลุ้มใจมีหนำซ้ำยังเจอ คำต่อว่าด่าทอ นะเพราะว่าอย่างที่บอกนะ คำชมกับคำนินทาเนี่ยมันมาด้วยกันคนที่ชมก็มีคนที่ ไม่ชอบก็มีแล้วเดี๋ยวนี้มันก็มีเยอะนะประเภทว่า เชียร์ดารา คนหนึ่งก็ต้องไปข่มไปเหยียดหยามดาราที่เป็นคู่แข่ง หาเรื่องด่านะหาเรื่อง discredit นะเพื่อจะได้ยก ดาราที่ตัวเองชอบเนี่ยให้มันสูงเด่นกว่าเขา ดาราบางคนนี่เจอแบบนี้เข้านี่ ไอ้คำคำสรรเสริญก็หาย คำต่อว่าด่าทอก็กลับเพิ่มพูน ของรัก หายไปแต่ของที่เกลียดของที่ไม่ชอบนี่มันกลับ ทะลักทลายเข้ามา ก็เครียดนะจนกระทั่งฆ่าตัวตายก็มี อันนี้ก็เพราะรักสุขเกลียดทุกข์นะด้วยเหมือนกัน และความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเรา โดยว่าความทุกข์ใจเนี่ยถ้าลองดูดีๆนะมันก็ เพราะความรักสุขเกลียดทุกข์นั่นแหละ เราทุกข์ใจเพราะสิ่งที่เรารักไม่ว่าจะเป็นของรัก คนรัก มีอันเป็นไปเสื่อมสลายหายไป หรือไม่เป็นไปดังใจ ลูกที่เรารักเขาไม่เชื่อฟังเขาดื้อ เขาพูดไม่ดีกับเรา ยิ่งรักเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งผิดหวังยิ่งเสียใจ ไอ้ความทุกข์ที่เราเกลียด ที่เรากลัว ถ้าหากว่าเราสามารถจะหนีมันได้ หรือสามารถป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นกับเราได้ ตลอดจนตาย ชีวิตนี้ก็คงจะ มีความสุขยิ่งกว่านี้มาก แต่ความจริงก็คือว่า ความสุขที่เรารักเนี่ย มันล้วนแล้วแต่ไม่เที่ยง มันไม่คงทน ส่วนความทุกข์ที่เราเกลียดนี่ มันก็เข้ามาหาเราไม่หยุดไม่หย่อน ถึงวันนี้ไม่เจอนะวันหน้าก็ต้องเจออย่างที่ เราสวดทุกเช้าเนี่ยเราทั้งหลายเป็นผู้ที่ถูกความทุกข์ครอบงำแล้ว นะเป็นผู้ที่มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว ถ้าความทุกข์มันอยู่เบื้องหน้าเราเออแล้วเราหนีพ้นนะ อันนี้มันก็สมควรอยู่ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราหนีเท่าไหร่หนีเท่าไหร่ก็ไม่พ้น ต้องเจอแน่นะ เช่นความแก่ความเจ็บความพลัดพราก รวมทั้งความตายด้วย อย่างที่เราสวดทุกอยู่บ่อยๆเนี่ย เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งนั้น แก่ก็ดีเจ็บก็ดีตายก็ดีพลัดพรากก็ดีล้วนแต่เป็นความทุกข์ที่เราเกลียด เรากลัว แต่ยิ่งเกลียดยิ่งกลัวเมื่อไหร่เนี่ยยิ่งเกลียดยิ่งกลัวเท่าไหร่เนี่ย พอเจอมันเข้าเนี่ยมันยิ่งทุกข์นะ เวลาเจ็บป่วยเนี่ยเราไม่ได้ทุกข์เพราะความป่วยกายอย่างเดียวเราป่วยใจด้วย เรามีความทุกข์ใจ แล้วความทุกข์ใจเกิดจากอะไรนะก็เกิดจากความเกลียดความกลัวนั่นแหละ เพราะพอเราเกลียดเรากลัวแล้วเนี่ย จิตมันก็ผลักไส ถ้ามันหนีได้มันก็หนีไปแล้วแต่มันหนีไม่ได้มันก็ผลักไส มันก็โวยวายมันก็ตีโพยตีพาย อันนี้แหละคือเหตุสาเหตุทำให้เกิดความทุกข์ใจกับเรา อันนี้ก็พูดมาหลายครั้งแล้ว ความแก่ก็เหมือนกันนะเราอาจจะชะลอความแก่ได้ แต่สุดท้ายก็ต้องเจอ ถ้าเจอแล้วเนี่ยหรือมันเกิดกับเราแล้วเราเกลียดเรากลัวมัน เราก็ยิ่งทุกข์ บางทีความแก่ยังไม่ทำให้เราทุกข์กายเท่าไหร่เลย เพราะมันแค่ มีรอยย่นนะตกกระ หรือว่ามีผมงอก อันนี้มันไม่ทำให้เกิดทุกขเวทนาทางกายเลยนะแต่ว่าใจนี่ทุกข์แล้ว เพราะอะไร เพราะยอมรับมันไม่ได้เพราะเกลียดเพราะกลัวมัน เพราะผลักไสมัน แม้แต่สิวเนี่ยนะ วัยรุ่นหลายคนนี่ทุกข์มากเลย ถามว่าทุกข์อะไรทุกข์กายไหมไม่ทุกข์หรอกกายไม่ทุกข์ แต่ใจมันทุกข์ต่างหาก เพราะเกลียดนะ อาจจะไม่กลัวนะแต่ว่าเกลียด แล้วก็พยายามผลักไสมัน ยิ่งแต่ยิ่งผลักไสก็ยิ่งยึดติดยิ่งนึกถึงมัน เวลาส่องหน้าดูกระจกแทนที่จะมองเห็นส่วนที่ดีที่สวยงามก็เห็นแต่ไอ้สิวนี่แหละ ก็ยิ่งหงุดหงิดยิ่งคับแค้น มันไม่ได้เกิดจากสิวนะไอ้ความทุกข์เนี่ย แต่มันเกิดจากใจที่ผลักไส ใจที่เกลียดใจที่กลัว เพราะฉะนั้นเนี่ย ตราบใดที่เราเกลียดเรากลัว ความทุกข์ตลอดจน สิ่งที่ เราไม่ชอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เหตุการณ์เนี่ย ยิ่งไม่ชอบเนี่ยยิ่งเกลียดยิ่งกลัวเนี่ยมันยิ่งซ้ำเติมความทุกข์ให้กับเรา แต่ความทุกข์เนี่ยมันจะ เบาบางไปทันทีเลยนะเมื่อเรา ไม่เกลียดไม่กลัวมัน เมื่อมันเกิดขึ้นกับเราแล้วนะเราหนีไม่พ้น สิ่งเดียวสิ่งที่เราควรทำเนี่ยก็คือการยอมรับมัน อันนี้พูดไปแล้วนะว่าเราควรยอมรับ หรือว่า มองมันด้วยความรู้สึกที่เป็นกลาง พอเรารู้สึกเป็นลบกับมันเนี่ย ไอ้ความรู้สึกลบนั่นแหละเนี่ยที่จะสร้างความทุกข์ให้กับเรา เหมือนกับเสียงอะนะเสียง ถ้าเราหลีก หลีกเลี่ยง นะห่างไกลจากเสียงดังได้เราก็ควรทำ หลายคนก็ พาตัวมาอยู่ที่นี่เพราะต้องการหลีกเลี่ยงเสียงดังเสียงรบกวน จอจานในกรุงเทพแต่มาถึงนี่แล้ว บางทีเสียงดังก็ยังมา เสียงคนคุย เสียงหมาเห่าเสียงมอเตอร์ไซค์ ในเมื่อมันเกิดขึ้นกับเรา ตอนนี้แล้วเนี่ย ถ้าเรามีปฏิกิริยาในทางลบกับมันเกลียดกลัวมันผลักไสมันเรายิ่งทุกข์ แต่ถ้าเรายอมรับมันได้ มันดังก็ดังไป ใจเราก็จะเป็นปกติ ไอ้ความยึดติด จดจ่อ พอผลักไสมันก็จะ บรรเทาเบาบางลง นอกจากการทำใจให้เป็นกลางแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ช่วยทำให้เรายอมรับ ไอ้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นได้ ไม่เกลียดไม่กลัวมันก็คือการ รู้สึกมันในทางบวกนะ หรือว่ามองมัน เป็นบวก ให้มากขึ้น เสียงดังเนี่ยถ้าเรา ไม่รู้สึกลบกับมันนะเรามองมันว่าเป็นบวก ไอ้ความทุกข์นี่ มันก็จะหายไปเลย มีคนคนหนึ่งเนี่ยเขา นั่งสมาธิทุกเช้านะก่อนไปทำงาน วันละ สามสิบสี่สิบ นาทีแล้วก็เขาก็ทำได้ดีใจ พบกับความสงบ ทำให้มีกำลังนะในการไปทำงานแต่เช้าวันหนึ่งเนี่ยนั่งสมาธิไปได้สักพักจิตสงบ อยู่ชั่วครู่เนี่ยก็ปรากฏว่ามันมีเสียงดังขึ้นมา จากตึกข้างเคียง มีการก่อสร้าง ทีแรกก็เสียงค้อนนะ เสียงค้อนยังไม่เท่าไหร่นั้นต่อมาก็เสียงเลื่อยยนต์ เสียงเลื่อยยนต์นี่มันรำคาญโสตประสาทมาก พอเสียงเลื่อยยนต์มากระทบหูเขานี่เขาใจก็กระเพื่อมเลยนะ มันมีความไม่พอใจเกิดขึ้น แต่ว่าเขามีสติทันนะ เพราะการฝึกเขานี่เป็นการฝึกเจริญสติ มีสติรู้ทันความหงุดหงิดความไม่พอใจที่เกิดขึ้นรู้ทันอาการของใจที่กระเพื่อม มันก็สงบลงเลย ความหงุดหงิดก็ทุเลาลง แต่พักสักพักมันก็ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตามรู้ตามทันมัน มันก็ดับไป ใจก็กลับมาเป็นปกติแต่สักพักก็ขึ้นมาอีก เป็นอย่างนี้อยู่หลายครั้งจนกระทั่งเขาก็เลยหัน ส่งจิตนะออกไปที่ต้นเสียง แต่ไปนี่ไม่ใช่เพื่อไปก่นด่านะ ไม่ได้ไปทะเลาะกับเสียงนั้น แต่ว่า ไปเพื่อพิจารณาเสียงนั้น แล้วก็สังเกตว่าเสียงนั้นเนี่ยเสียงเลื่อยยนต์เนี่ยบางทีมันก็เบาบางทีมันก็ดัง บางครั้งมันก็ขึ้นสูงบางครั้งก็ลดต่ำ บางครั้งมันก็กระชากกระชั้นบางครั้งก็ลากยาว แล้วพิจารณาไปก็ พบว่ามันคล้ายๆกับเสียงเพลงเลย แต่เป็นเพลงแบบเฮฟวี่นะเฮฟวี่เมทัลเนี่ย ซึ่งเขาก็คุ้นอยู่ พอทันทีที่เขามองว่าเป็นเสียงเพลงนะใจเขาสงบเลยนะ ใจนี่ไม่กระเพื่อมไม่หงุดหงิดต่อไป ยิ่งกว่านั้นนะ ยังเกิดความรู้สึกเพลินซะด้วย มีช่วงหนึ่งเสียงเลื่อยจนมันดับไปหายไป เขาเกิดความคิดว่าเอออยากให้มันกลับมาใหม่นะ ให้ความรู้สึกมันตรงข้ามเลยนะทีแรกเนี่ยอยากให้มันดับหายไปเพราะว่าไม่พอใจ แต่ตอนนี้เนี่ย นอกจากเพลินแล้วเนี่ยยังอยากให้มันกลับมาอีก ทำไมความรู้สึกเปลี่ยนไปนะ ทั้งที่เสียงก็เสียงเดิมยังดังเท่าเดิม ก็เพราะว่า มุมมองเขาเปลี่ยนไป แทนที่เขาจะมองว่ามันเป็นลบมันเป็นเสียงรบกวนระคายโสตประสาทเขากลับมองว่ามันเป็นเสียงเพลง คือแทนที่จะมองลบก็มองบวก แทนที่จะรู้สึกเป็นลบกับมันก็รู้สึกเป็นบวกกับมัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ใจที่สงบ เสียงยังดังอยู่แต่ใจสงบนะ นี่ก็เป็นตัวอย่างว่าเวลาเราหงุดหงิดเวลาเราทุกข์เมื่อมีเสียงดังเนี่ยมันไม่ใช่เพราะเสียงแต่เป็นเพราะใจ ใจที่รู้สึกลบกับมันใจที่พยายามผลักไสมัน ใจที่เกลียดมัน แต่พอเปลี่ยนใจให้ชอบมันซะ เพราะว่า มองว่ามันเป็นบวกนะมันเป็นเสียงเพลง พอชอบซะแล้วเนี่ยนะ ใจก็สงบ อันนี้เรียกว่าเปลี่ยนความเกลียดนะ เกลียดให้กลายเป็นความชอบ เปลี่ยนลบให้กลายเป็นบวก ไม่ใช่เฉพาะเสียงเพลงนะ ไอ้ความทุกข์อย่างอื่นก็เหมือนกัน ตราบใดที่มันจะไม่เกิดขึ้นกับเรา และเราเกลียดมันเราพยายามหนีห่างจากมันอันนี้ก็สมควรทำ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นกับเราแล้วหนีไม่พ้นเนี่ย แล้วเรายังเกลียดมันอยู่เนี่ยเรายิ่งทุกข์เลย ถ้าจิตเรายังผลักไสมัน ยังบ่นยังโวยวายยังตีโพยตีพายเนี่ยเรายิ่งทุกข์ และเป็นทุกข์ที่เกิดจากใจ เป็นการซ้ำเติมความทุกข์ให้กับตัวเอง ความเจ็บป่วยก็เหมือนกันนะ เราไม่ชอบเราเกลียดเรากลัวความเจ็บป่วยเราก็พยายามที่จะป้องกันรักษาดูแลสุขภาพ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นกับเราแล้วเนี่ย มันป่วยการนะที่เราจะผลักไสมันป่วยการที่เราจะโวยวายตีโพยตีพาย เพราะนั่นคือการซ้ำเติมตัวเอง มันจะไม่ใช่แค่ป่วยกายมันป่วยใจด้วย แต่ถ้าเรายอมรับมันนะเออมัน เกิดขึ้นแล้วป่วยการที่จะโวยวายตีโพยตีพาย เพราะไม่ได้ทำให้มันหายไป แถมยังทำให้เราแย่ลงกว่าเดิมด้วย อันนี้เราอยากยอมรับมาแล้วเนี่ย นะถ้าเรามอง มัน ว่าเป็นบวก มันก็ยิ่งช่วยนะ มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็น โรคสะเก็ดเงินนะ แล้วสะเก็ดเงินที่เธอเป็นนี่ก็แรงมาก จนกระทั่งต้องนอนอยู่บนใบตองนะ เพราะว่ามันมีหนองมันมีแผลออกมามันมีหนองมาตามแผล ปวดนะปวดมากนะแต่ว่าเธอก็ สามารถอยู่กับมันได้โดยที่ ใช้ยาแก้ปวดน้อยมาก ถ้าเธอทำยังไงนะ เธอเป็นคนที่ชอบทำบุญ เวลาเธอทำบุญหรือเธอฝากใครไปทำบุญเนี่ยเธอก็ พูดกับสะเก็ดเงินว่าสะเก็ดเงินวันนี้ฉันทำบุญมานะ ถ้าเธอจะไปก็เอาบุญของฉันไปด้วยนะ แต่ถ้าเธออยู่เนี่ยเธอต้องระวังนะเพราะว่ายาที่ฉันกินมันแรงนะเธออาจจะตายได้ สะเก็ดเงินมัน จะรับรู้ นะคำพูดของเธอหรือเปล่านี้อันนี้ นะไม่ไม่ทราบนะมันอาจจะไม่รับรู้เลยก็ได้ แล้วมันก็คงจะเอาบุญของเธอไปไม่ได้ แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคือใจของเธอใจเธอไม่เกลียด ทั้งที่โลกนี้มันทำให้เธอ ทั้งทั้งที่โลกนี้มันทำให้เธอเจ็บเธอปวด แต่เธอแทนที่จะเกลียดแทนที่จะกลัวมันเธอกลับ น้อมจิตให้เป็นให้มีเมตตากับมัน พอจิตเธอมีเมตตานะเป็นห่วง อยากให้เอาบุญไปด้วย ไอ้ความทุกข์ใจ ที่เกิดกับเธอมันก็ลดลง มันมีแต่ความปวดกายแต่ว่าใจไม่ทุกข์เพราะว่าใจไม่มีความเกลียดไม่มีความกลัวไม่มีอาการผลักไส ไม่ว่าจะผลักไส โรคสะเก็ดเงินหรือผลักไสความเจ็บความปวดที่เกิดขึ้น มันก็ทำให้เธออยู่กับสะเก็ดเงินได้โดยที่ไม่ต้อง พึ่งยาแก้ปวดมาก อันนี้ก็คล้ายกับผู้หญิงคนหนึ่งเป็นมะเร็งเต้านมนะ เวลากลางค่ำกลางคืนเนี่ยเธอจะรู้สึกปวดมากเลย แต่ว่าเธอก็ ทนอยู่กับมันได้ โดยที่ไม่ค่อยได้กินยาระงับปวดเท่าไหร่ เวลาปวดจนนอนไม่หลับเนี่ยเธอก็จะพูดกับ มะเร็งนะว่าเนี่ย ว่าตอนนี้เนี่ยนะ มันได้เวลานอนแล้ว ถึงเวลาที่เธอนอนแล้วฉันก็จะนอนด้วย แล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะ ว่าแล้วเธอก็ร้องเพลง เพลงกล่อมลูกให้ ให้มะเร็งฟัง ก็เธอก็นอนหลับได้นะ และความทุกข์ความเจ็บความปวดมันก็ลดลง สิ่งที่เธอทำเนี่ยนะ มันก็คือการทำใจให้มีเมตตานะกับก้อนมะเร็ง ซึ่งมันช่วยลดความโกรธ ช่วยลดความเกลียด ถ้าเธอโกรธถ้าเธอเกลียดมะเร็งด่ามันไอ้มะเร็งระยำเนี่ย มะเร็งมันไม่รู้เรื่องหรอกแต่ว่าเธอนั่นแหละนะที่จะเจ็บจะปวดมากขึ้น นะ มันไม่ใช่แค่ปวดใจมันปวดกายด้วย แทนที่จะเกลียดกลัวมะเร็งนะเธอก็เปลี่ยนใจให้มาเป็น เมตตากับมะเร็ง อันนี้เป็น ตัวอย่างของคนที่เขา เปลี่ยนจากความเกลียดความกลัวความทุกข์เนี่ย ให้กลายเป็นความรู้สึกในทางบวกขึ้นมา คือเมื่อเจอมันแล้วเนี่ยยิ่งเกลียดยิ่งกลัวยิ่งผลักไสยิ่งเป็นทุกข์ยิ่งบ่นยิ่งโวยวาย ยิ่งซ้ำเติมตัวเอง แต่ถ้าทำใจให้เป็นกลางยอมรับมันได้ หรือว่า ทำใจให้เป็นบวกนะ มีเมตตากับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่ามองมันในเชิงบวกมากขึ้น นอกจากทำให้ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นได้แล้วก็ยังทำให้ใจเป็นทุกข์น้อยลง อันนี้ก็เป็นวิธีการที่มาช่วยเสริมนะการมีสติรู้ทัน ใจ ที่ผลักไส ใจที่ไม่เป็นกลาง ใจที่ไม่รู้ซื่อๆรู้ซื่อๆนี่มีประโยชน์มากเลยนะ แต่รู้ซื่อๆเนี่ยมันก็คือการวางใจเป็นกลาง ไม่ผลักไสสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งๆที่มันทำความทุกข์ให้กับเรา แต่บางครั้งเนี่ยถ้าเรา น้อมใจให้เป็นบวกมันก็ช่วยทำให้ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ยอมรับความทุกข์ ที่ปรากฏกับเราได้ไม่ว่า มันเกิดกับกายเกิดกับใจ แม้กระทั่งความ ไม่สงบความคิดฟุ้งซ่าน อารมณ์โกรธ ถ้าเราไม่ผลักไสมัน นะเรามองมาในเชิงบวกว่าเออเข้ามาสอนธรรมให้กับเรา ท่านติณทันท่านบอกว่าเนี่ยเวลามีความโกรธเนี่ย ให้โอบกอดมันซะ โอบกอดมันด้วยเมตตา อย่าไปผลักไสมัน แล้วเดี๋ยวความโกรธมันก็จะเปลี่ยนสภาพ นะหรือว่าสลายหายไป ให้ลองสังเกตใจของเรานะ เวลามันเกิดธรรมอารมณ์ หรืออารมณ์ภายในเนี่ยในลักษณะเนี้ย เราเกลียดเรากลัวมันหรือเปล่า เราต้องการผลักไสกดข่มมันไหม ถ้าเราทำอย่างนั้นเนี่ยยิ่งเป็นทุกข์ เจอความไม่สงบยิ่งผลักไสมันใจยิ่งไม่สงบมากขึ้นแต่ทันทีที่เรา ยอมรับมัน มองมันด้วยใจที่เป็นกลางรู้ซื่อๆหรือว่า รู้สึกบวกกับมันว่านี่คืออาจารย์ที่มาสอนเรา หรือว่ามีเมตตากับอารมณ์เหล่านี้ มันก็จะหมดพิษสงลงไป นะมันหมดพิษสงเพราะใจที่เป็นบวกนะ ใจที่มีเมตตา หรือแม้กระทั่งใจที่รู้สึกเป็นกลางๆกับมัน ให้เราลองฝึกนะดูในชีวิตประจำวันของเรา ลดความเกลียดความกลัวความทุกข์เมื่อมันเกิดขึ้นกับเรา ยอมรับมัน หรือว่ารู้สึกบวกกับมัน มันก็จะมีอิทธิพลนะมีพิษสง กับจิตใจของเราน้อยลง เอาละเช้านี้ก็พูดกันเท่านี้อ่ะ